ตำลึงฝรั่งเด้อพี่น้อง ยอดอวบๆ งามๆ เลยดู
เก็บ เก็บจ้า เก็บไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ดูเอาสิ ลวกจิ้มน้ำพริกปลาร้าแซ่บมากเลย แล้วตาก็ไปมาเจอผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ มันคือผักกระถินฝรั่งจ้าทุกคน กินได้ค่ะ รสชาติดีมากๆ เลย มันเป็นผักป่านะคะ กินได้ทั้งดิบทั้งสุกเลยนะคะ กินกับส้มตำแซ่บๆ เด้อจ้าพี่น้อง หรือเราจะเอามาเจียวกับไข่ก็อร่อยนะ กินกับน้ำพริกกะปิจ้า ลงไปเจียวกับไข่เนี่ยสุดยอดเลย อร่อยสุดๆ ปีนี้ปีที่ 2 แล้วนะคะ ที่ตาน่ะเก็บมากินนะคะ ผักกระถินในฝรั่งเศสเด้อ ซึ่งมันเกิดเองโดยธรรมชาติปีละครั้งจ้า
ปื๊ด បងប្អូន มาเด้อ ไปเด้อ ผักตีนตุ๊กแกเด้อ ตีนตุ๊กแกเด้อพี่น้อง ลวก แจ่วปลาร้า แกงขี้เหล็ก ตำลึงฝรั่ง โอ้โห จุบโบะ จุบโบะ มาเด้อ มาเด้อ บาย